อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ขุนทอง
สวัสดีเจ้าป้า Malai อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่หน้าซีบอกทุกท่านนะคะ แล้วก็ไอ้สวัสดีไอ้ตำรวจไอ้ขี้หีด้วยนะมึงอ่ะใจสวยซื้อเก้าอี้ค่ะ ไอ้เย็ดแม่ทั้งหลายนะ
<laughs>
แหมไม่มีอะไรทำยึดป้ายอันนี้หน้าที่ของตำรวจไทยดูไว้นะเพื่อนๆน้องๆอ่าพ่อแม่พี่น้องดูไว้นะตำรวจขี้หีค่ะนะกูจะด่าพวกมึงทุกวันนะ
เออ
แล้ววันนี้เห็นที่ว่า <coughs> ดาราไทยที่ไปเติมน้ำมันที่มาเลลิตรละสิบหกบาทเนี่ย มันไม่จี๊ดใจเท่ากับความคิดของไอ้ลูกทาสลูกไพร่ไอโอหน้าหีนะมันพากันมาเม้นแบบจังไรควายโง่บัดซบเอ่อเหมือนเดิมค่ะ มันไม่รู้หรอกว่าไอ้มาเลอินโดเนี่ยมันซื้อน้ำมันจากไทยทั้งนั้นขุดในอ่าวไทย ตอนนั้น Malai บอกมีสามร้อยกว่าบ่อใช่ไหมตอนนี้มีเกือบห้าร้อยบ่อแล้วนะคะเพราะว่าเจาะตรงไหนเจอตรงนั้นค่ะไอ้ลูกกะรีไอโอของทหารหนอแตดกลั่นในไทยแล้วทหารเนี่ยก็รีบๆแดกยัดหาฆ่ากลั่นฆ่าไอ้ซางหีแล้วก็ฆ่ากะรีวังทั้งหลายแล้วก็ไปตายซะพวกมึงอ่ะถึงได้คงหนึ่งหนึ่งสองไว้ป้องหัวกระบาลกับป้องหัวควยไอ้บ้าหีไอ้เย็ดแม่ทั้งหลายนะ
ครับ อืม <laughs>
แล้วเมื่อกี้พูดถึงราชนิกูลใช่ไหมราชนิกูลเชื้อสายของเจ้าแต่ละราชการน่ะที่ไอ้ไอ้ไอ้หกหลงกระโปกที่มันเคยสำรวจสำมะโนครัวนะไอ้เหี้ยพวกนี้มันจะมีความภูมิใจในความเป็นจันทานของมันก็เพราะมันเย็ดกันในสายเลือดในวงวานว่านเครือนะ เอาจริงๆแล้วนะไอ้อีพวกนี้อย่างที่บอกอ่ะ มันจะแข่งแย่งกันขึ้นมาแบบใครดีใครได้เพราะไอ้เจ้าจังไรนี่มันมีเมียเยอะนะกว่าจะชิงความเหี้ยกันมาได้มงเนี่ยจะต้องปลงพระชนกันเป็นทีมนะนะดูไอ้บอดยอดชั่วนะอยู่อยู่หน้าผากพี่ชายก็เป็นรูไอ้นายพลทั้งหลายที่เคยโอบอุ้มก็โดนปลิดชีพนะไอ้คนเฝ้าห้องรัชกาลที่แปดก็โดนสั่งเก็บกราวรูดไอ้เวรนรกภูมิพลมันไม่เคยสถานบาปกรรมแล้วไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์มหิดลลูกชายก็จัดการทีมไอ้บอดเกลี้ยงจำใส่กะโหลกไว้นะไอ้สารเลวทั้งหลายไอ้ราชนิกูลทั้งหลายไอ้เปรมตอนมีลมหายใจเป็นรัฐบุรุษเป็นคนที่อีปากแดงไว้ใจไอ้บอดก็ชอบโอ้โปรดปรานยังโดนสั่งเก็บ ก่อนจะตายโหงนี่ก็โดนพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนะไอ้สร้างหีมันทำตามอำเภอใจความจังไรไม่มีใครเหมือนนะไอ้บอดก็เช่นกันตอนมีลมหายใจนี่เป็นพระบิดาทุกสาขาเป็นราชาที่โลกต้องอึ้งนะตอนตายเลือดออกทวารทั้งเจ็ดไอ้เปรตนรกโลกันนะแล้วเอาราชนิกูลทั้งหลายเนี่ย มากราบตีนโชว์เอาอีสดับละดาวันของเชื้อสายรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเอามากราบตีนนะแล้วเป็นขนาดเป็นเมียไอ้เมียเก็บไอ้รอห้านะแล้วเอาอีเจ้าจอมก๊กออ่างเมียน้อยรัชกาลที่ห้ามากราบตีนพร้อมทั้งถวายเงินที่ไอ้บ้าหีเคยมอบให้เนี่ยอีนางเอื้อนเนี่ยวันเอาเอามาถวายแทบเท้าไอ้สัตว์บอดเนี่ยหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า ปิดกระเป๋าไม่ได้เพราะเงินเป็นถังๆเต็มไปด้วยแบงค์นะอีนางเอื้อนอายุตอนมากราบตีนไอสัตว์บอดก็แปดสิบกว่าปีนะนะยังยังไม่พอนะเอาลูกสาวรัชกาลที่สี่ที่หลังงองุ้มหัวขาวโพลนเหมือนหิมะเดินแทบไม่ได้นะเพราะมันแก่ง่อมทั้งสองคนหมอบกับพื้นหน้าถลายดินค่ะนะมากราบไอ้บอดตอนยังเป็นหนุ่มหัวดำปีขึ้นครองราชย์ใหม่ๆค่ะลูกสาวรอสี่สองนางเนี่ยที่ถวายพี่ที่นั่งจักรพรรดิพิมาน
อืม
คือว่า อีสว่างวัฒนาก็เป็นลูกรัชกาลที่สี่ไม่อีสามใบเถาไม่เผาผีกันนะนะตอนเป็นสาวอ่ะเออตอนเป็นสาวมีลูกกับไอรอห้าบ้าหีลูกชายได้เป็นมกุฎราชกุมารก็มีแต่คนมากราบตีนทั้งราชสำนักเอาอกเอาใจนะพอลูกมันตายหาหมาในวังยังเมินนะอีสว่างวัฒนาแม่ไอ้มหิดลเนี่ยแค้นแทบกระอักเลือดฝังหุ่นสั่งสอนอีสังวานให้เอาคืนและพอไอ้บอดได้บัลลังก์จากพี่ชายก็คิดบัญชีแบบเรียงตัวเรียกมากราบตีนทุกคนและมีคลิปที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านราภรณ์ประภากรมหลวงทิพยรัตนกิริศกุสุนีเย็ดแม่ชื่อมึงนะเนี่ยนะ
<laughs> อืม <laughs>
แก่แก่แก่มากแล้วหัวขาวหมดเลยนะและพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐาสารีกราบแทบเท้าไอสัตว์บอดหลังจากยิงกระบาลพี่ชายไปสักพักหนึ่งนะมันเอาคืนหมดทุกตัวที่ริษยาอีสว่างวัฒนาหญิงชราผู้มีความเครียดแค้นทั้งชีวิตนะเมียรัชกาลที่หกกับเจ็ดเนี่ยต้องมากราบเหมือนกันเอากับมันนะไอสันดานจัดแม้กระทั่งกิ๊กสุดรักแสนหวงไอรอหกหลงกระปกที่เป็นลูกของไอรามราคบเนี่ยตระกูลพึ่งบุญอย่างมหาเศรษฐีนีอีนางลีพึ่งบุญพระณอยุธยานี่รีบคืนปราสาทนรสิงห์รังรักของพระปกเกล้ากับพระยารามราคบรูปหล่อองคทักษ์พิทักษ์รูดากกระชากใจจนต้องผลักไสเมียศักดินาสองคนให้พ้นหูพ้นตาแล้วก็ไปชื่นอุรากับพี่น้องอีกคนคือไอ้อนิรุทธเทวาที่ได้วังเทเวศเป็นของกำนันพี่น้องคู่นี้กุมบัลลังก์รัชกาลที่หกตัวจริงเสียงจริงเพราะไอ้รอหกมันอ่อนแอจะต้องมีคนมาดูแลทั้งกลางวันและก็กลางคืนไอ้สองพี่น้องคู่หล่อสวยเนี่ยเหมาหมดทุกรอบค่ะแล้วไอ้สัตว์บอดก็ริบคืนหมดนะแล้วใครที่ขายทันเอาเงินไปละลายหมดก็รอดตัวนะอย่างวังบูรพาที่ขายไปนะภายหลังก็กลายเป็นที่ทำงานของช่องสี่บางขุนพรหม
เออ
แล้วต่อมาก็เป็นที่ทำการธนาคารกรุงเทพบริหารโดยไอชินโสพลพาณิชย์นี่ก็เจ๊กอีกแล้วนะแล้วส่วนเครื่องเพชรเครื่องทองบางชิ้นบางส่วนที่ไปนอนแต้งแมงอยู่พิพิธภัณฑ์ลอนดอนนะนะไอ้เจ้าตกยากเนี่ยมันเอาไปขายประทังชีวิตเพราะมันทำอะไรไม่เป็นต้องขายแดกอ้างว่าพดุงเกียรตินะตอนแหลแม่เย็ดแต่อีดอกทองพวกนี้ทองพีคนจนเอาไปขายมันบอกว่าขายแดกที่พวกมันขายแดกมันบอกว่าพดุงเกียรตินะ แล้วแล้วพอไอ้บอดมันมันรู้นะเออมันก็สั่งจัดสรรปันส่วนนะเอาอีเจ้าหัวเน่าทั้งหลายนะถึงต้องสัญญาต่อหน้าไอ้สัตว์บอดว่าจะไม่ขายพอใกล้จะตายก็ส่งมอบเป็นของราชวงศ์จักรีซึ่งต่อมาก็คือไอ้สัตว์บอดกับไอ้ซางหีนั่นเองและตอนนี้กะรีไซไลน์กับแม่เล้าฮาเร็มก็ใส่อยู่ค่ะนี่นี่คือชีวิตจริงของมนุษย์ขี้หื่นเอาไปปลนเปอกะรีวังสุดติ่งไปเลยค่ะนะคะและอีหลานหลานไอ้สัตว์นรกบอดนะก็เอาลูกของเชื้อสายรัชกาลที่สี่อาชญางกูลมากราบแทบเท้าเนี่ยอีหีคันห้าพันผัวอีดอกทองนี่มันชั่วเหมือนปู่เหมือนย่ามันเลยนะเพราะฉะนั้นราชนิกุลทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เมื่อก่อนนี่มึงจะยิ่งใหญ่ปานไหนก็ตามนะมึงก็จะถูกเรียกมากราบตีนมือวางอันดับที่เจ็ดสิบแปดแสบเข้าไปถึงซวงค่ะแม้กระทั่งราชนิกุลอย่างบุญนาคเนี่ยที่เป็นเมียไอรัชกาลที่หนึ่งอีนาคเนี่ยชื่ออีนาคเนี่ยแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสวยหรูนะแล้วสายเนี่ยบุญนาคเนี่ยยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์จักรีตอนนี้เป็นไงคะเป็นไงอยู่ไหนคะฮะบอกแล้วสายของเมียรัชกาลที่หนึ่งไอ้พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกับโปกหมาเนี่ยกราบโล้นบ้าหีขี้ยาทุกตัวค่ะเฮ้อแต่ช็อตเด็ดที่ถูกใจ Malai จนตะลึงอึ้งกิมกีก็คือไอ้ควายจุลเจิมยุคคนค่ะนะอีโคตรจะยิ่งใหญ่ใช่ไหมเป็นไงคะไอ้จุลเจิมเริ่มขึ้นหัวมึงอ่ะกราบตีนกะรีไซลายพัทยาอีสุทธิดาติดใจค่ะไอสัตว์วชิราลงกรณ์มึงนี่มันสุดติ่งโคตรโคตรค่ะอันนี้กูยกนิ้วให้มึงนะไอชาติหมาวชิราลงกรณ์ไม่โดนไอเออไอจันทานไอบ้าหีมึงเอากะหรี่เก่ามาให้ราชนิกุลกราบนะแม้แต่ตระกูลล่ำซำเนี่ยพ่อลูกคู่อุบาทเจ้าหญิงหีคันกับราชาขี้หื่นฟาดฟันกันมันหยดค่ะพวกมึงนี่ไม่ต่างจากฮองเฮาและฮ่องเต้ที่เคยกุมหัวประชากรของมันให้ได้เหมือนคนป่าเถื่อนก่อนจะทำงานจะต้องตัดกระดอแล้วก็มาสอบรับราชการเป็นขันทีเป็นขุนนางอันนี้อาการหนักกว่าคนไทยนะคะก็เพราะว่าฮ่องเต้มันมีเมียเป็นร้อยเนี่ยกลัวขันทีจะแอบสอยเมียเก็บเพราะว่าฮ่องเต้มันก็เย็ดไม่หมดนะทรงงานหนักอีกแล้วค่ะวังใหญ่กว่าสนามบินนานาชาติเพราะปลูกบ้านให้บรรดาเมียน้อยและข้ารับใช้ทั้งหลายฮ่องเต้ขี้เย็ดได้เมียทุกตารางกิโลเมตรของจีนและมองโกเลียแล้วก็ทิเบตนะที่มีหลายเชื้อชาติศาสนานะหลงสนมชาวอุยกูร์ที่สวยเหลือเกินจนต้องสร้างมัสยิดกลางพระราชวังต้องห้ามนะนี่มันหยามใจชนรุ่นหลังให้กังขาว่าทำไมวังต้องห้ามเนี่ยถึงมีมัสยิดเข้ามาโผล่เหมือนกระดอนะคิดดูว่าฮองเฮาแล้วก็ฮูหยินฮูทั้งหลายเนี่ยฮูอะไรทั้งหลายเนี่ยจะอกกลัดน้องขนาดไหนแล้วมันมีเจ้าคนใดไม่ขี้เย็ดนะแล้วจะมีไปเพื่ออะไรงบประมาณแผ่นดินเอาไปปรนเปรอหญิงแล้วก็ทาสรับใช้นะสนามไอ้สนมเป็นพันเนี่ยไอ้ซางหีเหมือนกันเนี่ยมึงเจ็บ แจกติ๊บนักร้องแกรมมี่ทีละหลักเนี่ยที่ที่มึงชอบเนี่ยหลักสิบล้านนะถ้ามึงหลงหน่อยมึงก็เปเป็นร้อยล้านถ้าโปรดปรานก็เป็นหลักพันล้านช่องสามมีหนึ่งคนช่องเจ็ดก็มีหนึ่งคนนะระดับโปรดปรานคนหนึ่งก็กำลังขึ้นคานอยู่ช่องสาม
อืม
อีกคนหนึ่งก็เพิ่งแต่งงานช่องเจ็ดเย็ดมาเรียบร้อยค่ะไอ้เย็ดแม่วชิราลงกรณ์มึงนะเมื่อไหร่มึงจะน็อกคาหีไอ้เย็ดแม่